Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have very funny video suggestion from Thailand. Today we are gonna watch very beautiful video. The translation <laughs> of the video is the foreigner stood in confusion as the Thai motorcycle taxi drivers all agreed to stop working. When they found out the reason, they smiled. No one would take them because the round has not ended yet. This is so funny. They are all watching the Muay Thai fight. They are watching Tawanchai, they are watching Superlek, and they are watching Rodtang. I'm curious about which one they are supporting. I'm so curious about it. We are gonna watch this video from Big Comment YouTube channel. Thank you, my friends, for sharing this video with us. And let's start.
เหตุการณ์ที่ดูเรียบง่าย อย่างการยืนรอวินมอเตอร์ไซค์ในเย็นวันศุกร์กลับกลายเป็นเรื่องราวที่คนจำนวนมากพูดถึง
<laughs> Okay.
เพราะมันไม่ได้สะท้อนแค่ภาพชีวิตประจำวันของไทย แต่ยังชวนให้หลายคนย้อนคิดถึงช่วงเวลาเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยสีสันของความเป็นไทย และนี่คือเสียงจากผู้คนมากมาย ที่ต่างเคยสัมผัสหรือรู้สึกแบบเดียวกัน หนุ่มต่างชาติรายหนึ่งที่เดินทางมาเที่ยวกรุงเทพกำลังจะกลับที่พักในช่วงเย็นวันศุกร์ เขาตัดสินใจเรียกวินมอเตอร์ไซค์จากบริเวณแฮปปี้แลนด์สายสอง ซึ่งเป็นจุดที่มีวินอยู่หนาแน่น รถจอดเรียงรายพร้อมคนขี่ที่ดูเหมือนจะพร้อมออกตัวได้ทุกเมื่อ เขาเดินเข้าไปด้วยความมั่นใจว่าคงใช้เวลาไม่นาน ทว่าเมื่อเข้าใกล้เข้าไป เขากลับพบว่าทุกคันนิ่งสนิท วินแต่ละคนยังนั่งค่อมอยู่บน
Okay, they are watching this T V. Okay, okay, this is so funny. <laughs>
เบาะมอเตอร์ไซค์เหมือนพร้อมทำงาน แต่ไม่มีใครหันมามอง ไม่มีใครพูด ไม่มีใครขยับ ทุกสายตากลับจับจ้องไปยังหน้าร้านค้าเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่เปิดโทรทัศน์เครื่องเล็กตั้งอยู่ตรงมุมกำแพง หน้าจอโทรทัศน์กำลังถ่ายทอดสดมวยไทยจากเวทีช่องเจ็ด เสียงพากย์ดังชัดเจนพอให้ทุกคนได้ยิน พร้อมเสียงเชียร์ที่หลุดออกมาจากปากวินบางคนโดยไม่รู้ตัว บางคนกำมือแน่น
Okay.
บางคนเอนตัวไปข้างหน้า เหมือนจะช่วยส่งแรงใจให้นักมวยในจอ บรรยากาศเต็มไปด้วยความจริงจังและความลุ้นแบบหยุดหายใจชั่วขณะ เขายืนงงอยู่สักพัก พยายามมองหาคนที่จะรับผู้โดยสาร แต่ไม่มีใครขยับจากเบาะ ทุกคนเหมือนกลายเป็นส่วนหนึ่งของมวยไทยที่กำลังดำเนินอยู่ตรงหน้าจอ บางคนนิ่งขรึม บางคนพึมพำท่ามกลางเสียงพากย์ บรรยากาศที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนนี้ทำให้เขายืนจ้องอยู่เฉยๆแล้วก็หัวเราะในใจ ช่วงเวลานั้นเขารู้สึกเหมือนได้หลุดออกจากโลกตะวันตกที่วุ่นวายและรีบเร่ง กลับเข้าสู่โลกที่อะไรๆก็ไม่จำเป็นต้องเร็วเสมอไป ที่นี่ไม่มีแอปเรียกรถ ไม่มีระบบคิวอัตโนมัติ มีแค่วินมอเตอร์ไซค์กับการถ่ายทอดสดมวยไทย และวินทุกคนที่ยอมหยุดทุกอย่างชั่วคราวเพื่อส่งแรงใจให้กับนักชกในรายการ
Maybe they are watching Tawanchai's fight. I, I can't uh, understand who, who they are watching. Is he Tawanchai? He's looking like Tawanchai, but I can't be sure.
เขายืนเงียบๆอยู่ริมฟุตบาท มองภาพวินที่คร่อมอยู่บนรถแล้วรู้สึกเหมือนกำลังชมฉากละครหนึ่ง ฉากที่ไม่มีใครแสดงแต่เต็มไปด้วยอารมณ์จริง ทุกคนพร้อมจะรับผู้โดยสาร แต่เลือกที่จะไม่ขยับ เพราะสำหรับพวกเขา มวยไทยช่องเจ็ดเย็นวันศุกร์คือเรื่องสำคัญที่มาทีหลังไม่ได้ เขาเริ่มเข้าใจอย่างเงียบๆว่าสำหรับคนไทย มวยไทยไม่ใช่แค่กีฬา แต่มันคือความภาคภูมิใจ คือกิจกรรมประจำวันของคนตัวเล็กๆ
Pride!
ที่มีความสุขกับสิ่งเล็กๆ บางครั้งในต่างประเทศอาจมองว่าชีวิตต้องเร่งรีบ ต้องตรงต่อเวลา ต้องมีประสิทธิภาพ แต่ที่นี่เขาได้เรียนรู้ว่า ความสุขในชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเร็ว แต่ขึ้นอยู่กับจังหวะหัวใจของแต่ละคน และหัวใจของวินมอเตอร์ไซค์กลุ่มนี้กำลังเต้นไปพร้อมกับนักชกไทยในจอ เมื่อการต่อสู้ในยกสุดท้ายจบลง เสียงระฆังดังขึ้น วินบางคนผ่อนลมหายใจ บางคนก็ยิ้ม
Okay.
บางคนก็สบตากันแล้วพยักหน้าเงียบๆ เหมือนเข้าใจกันโดยไม่ต้องพูดอะไร หนึ่งในวินหันมามองเขาแล้วเอ่ยเบาๆว่า ไปไหนครับพี่
Where are you going?
มวยจบแล้ว พร้อมลุย
<laughs>
เขายิ้ม ก่อนจะก้าวขึ้นมอเตอร์ไซค์พร้อมบอกจุดหมายปลายทาง วันนั้นเขาไม่ได้แค่ได้นั่งวินกลับบ้าน แต่ยังได้กลับพร้อมความเข้าใจใหม่ๆว่า คนไทยรักในสิ่งที่เขาผูกพัน และให้เวลากับความสุขของตัวเองโดยไม่ละเลยมัน มื้อค่ำของเขาอาจจะสายไปนิด แต่เรื่องเล่าที่เขาได้จากค่ำคืนนี้ กลับเต็มไปด้วยรสชาติที่เขาจะไม่มีวันลืม มันเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ที่เขาต้องยืนรอหน้าร้านค้าเล็กๆ ท่ามกลางวินมอเตอร์ไซค์ที่ดูเหมือนพร้อมทำงานแต่ไม่มีใครขยับ แต่กลับกลายเป็นหนึ่งในภาพจำที่ชัดเจนที่สุดในทริปครั้งนี้ เพราะเขาเพิ่งได้รู้ว่า ประเทศไทยมีช่วงเวลาแบบนี้อยู่จริง ช่วงเวลาที่ทุกอย่างหยุดนิ่งพร้อมกัน โดยไม่มีใครนัดหมาย
So this lady is looking like a foreign. She's trying to learn Muay Thai, right? I think um, the name of this uh, video creator is Lana Muay Thai. Okay. She is learning Muay Thai. Very impressive. Bravo.
ไม่ใช่แค่ที่วินแฮปปี้แลนด์สายสอง แต่มีหลายครั้งในเมืองไทยที่ทั้งถนนดูเงียบกว่าปกติ ร้านค้าหลายแห่งเปิดทีวีไว้ ร้านอาหารหยุดเสิร์ฟชั่วคราว พนักงานเงียบลงชั่วครู่ และผู้คนต่างหันหน้าไปทางจอเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นมวยคู่เอกในวันศุกร์ ละครตอนอวสานของตัวละครที่ทั้งประเทศผูกพัน หรือแม้แต่ฟุตบอลทีมชาติไทยในแมตช์สำคัญ โมเมนต์แบบนี้อาจดูเล็กน้อยสำหรับคนภายนอก แต่มันสะท้อนถึงความผูกพันร่วมกันในสังคมไทย
Wow.
ความพร้อมใจที่ไม่ได้เกิดจากกฎระเบียบ แต่เกิดจากหัวใจที่รักในสิ่งเดียวกัน ความสุขของคนไทยมักเรียบง่าย
Wow.
บางครั้งไม่ต้องมีคำอธิบายอะไรเลย แค่ร่วมลุ้น ร่วมเชียร์และร่วมเงียบไปพร้อมๆกัน เขาไม่รู้ว่าในประเทศของเขาจะมีช่วงเวลาแบบนี้บ้างหรือเปล่า แต่ในประเทศไทย ช่ว
So there are this kind of schools that foreigners can learn Muay Thai. This is very impressive. This is very impressive. Okay. And uh, I'm glad that they are wearing this kind of protective protective, so it's it can't hurt to the people, right? When they kick, <laughs> because it could be very dangerous. Okay.
วงเวลาที่ถนนดูช้าลง ร้านค้าเงียบลง และทุกคนมีสายตาเดียวกันมันมีอยู่จริง และมันคือหนึ่งในเสน่ห์ที่ทำให้เขาหลงรักที่นี่อย่างไม่มีเงื่อนไข เมื่อคลิปของหนุ่มต่างชาติคนนี้ถูกแชร์ออกไป ก็กลายเป็นที่พูดถึงในวงกว้าง เพราะมันไม่ใช่แค่ภาพการรอวินธรรมดา แต่กลับเต็มไปด้วยบรรยากาศที่ทั้งเรียวและมีเสน่ห์เฉพาะตัว หลายคนที่เคยอยู่เมืองไทย หรือเคยสัมผัสวัฒนธรรมไทย ต่างเข้ามาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองที่ชวนอมยิ้มไม่แพ้กัน
<laughs>
ฝรั่งคนหนึ่งเล่าว่า ครั้งหนึ่งเขาเคยจะเรียกรถกลับที่พักตอนช่วงหัวค่ำ วันนั้นท้องฟ้ากำลังครึ้มฝน แต่คนขับมอเตอร์ไซค์ที่เขาเรียก กลับโบกมือแล้วหันไปพูดกับเพื่อนว่า ขอยกนี้ก่อน เขายืนงงอยู่พักหนึ่ง จนเห็นว่าไม่ใช่แค่คนเดียวที่หยุด แต่ทั้งแถบนั้นหยุดหมด ทุกคนกำลังดูอะไรบางอย่างในจอทีวีเล็กๆ ที่เขาเพิ่งสังเกตเห็น มันคือมวยไทย และบรรยากาศรอบตัวเขาก็เปลี่ยนไปในทันที อีกคนจากยุโรปเขียนเล่าว่า เขาไม่เข้าใจเลยว่าทำไมผู้ชายวัยกลางคนกลุ่มหนึ่ง ถึงพร้อมใจกันนั่งนิ่งบนเบาะมอเตอร์ไซค์โดยไม่ขยับ ราวกับกำลังเข้าฌาน แต่พอเห็นจอทีวีที่ตั้งอยู่ริมถนน เขาก็เข้าใจทันที ว่าทั้งหมดนั้นกำลังเข้าสู่โลกอีกใบที่เรียกว่ามวยไทย เขาหัวเราะในใจพร้อมตั้งคำถามว่า นี่คือการหยุดงานแบบไม่เป็นทางการที่น่ารักที่สุดที่ฉันเคยเห็นในชีวิต บางคนถึงกับแซวว่า เมืองไทยน่าจะเป็นประเทศเดียวในโลก ที่สามารถหยุดระบบคมนาคมชั่วคราวได้ด้วยการชกสองยก และไม่มีใครรู้สึกว่าเป็นเรื่องผิดแปลก คนดูไม่หงุดหงิด คนรอก็ไม่บ่น ทุกอย่างดำเนินไปอย่างเรียบง่ายและเต็มไปด้วยอารมณ์ร่วม ฝรั่งบางคนแอบเปรียบเทียบว่า ที่บ้านของเขา ถ้ารถขนส่ง หยุด
This clip is so funny. This clip is so funny. I like that. Lana Muay Thai. I, I like this clip.
ทำงานเพราะคนดูทีวี
<laughs>
คงมีเรื่องร้องเรียนวุ่นวาย แต่ในไทยกลับมีรอยยิ้มและความเข้าใจที่ไม่มีใครต้องอธิบายให้กันฟัง ในขณะเดียวกัน คนไทยที่เข้ามาดูคลิปนี้ต่างรู้สึกเอ็นดูและคุ้นเคยกับภาพแบบนั้นอย่างบอกไม่ถูก หลายคนยอมรับว่า พวกเขาเองก็เคยมีโมเมนต์ที่ร้านอาหารหยุดเสิร์ฟ เพราะพนักงานกำลังลุ้นบอลตอนทีมชาติไทยแข่ง หรือเคยต้องยืนรอต่อคิวร้านข้าวเหนียวมะม่วง ที่แม่ค้าบอกว่าเดี๋ยวขอยกนี้ก่อนนะลูก มันเป็นช่วงเวลาเล็กๆที่ทุกคนต่างเข้าใจโดยไม่ต้องมีใครอธิบาย และไม่มีใครถือสา บางคนบอกว่า เมืองไทยมีจังหวะของตัวเอง จังหวะที่ไม่ได้วัดจากเข็มนาฬิกา แต่ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าสำคัญกับหัวใจแค่ไหน หากเป็นละครตอนจบ มวยคู่เอก หรือบอลนัดชี้ชะตา ทุกอย่างรอบตัวก็จะชะลอลงอย่างสงบ
Okay.
คนไทยไม่ได้เร่งรีบเสมอไป แต่พอถึงเวลาที่ต้องจริงจัง ทุกคนก็พร้อมกลับเข้าสู่โหมดทำงานแบบไม่มีข้อแม้ หลายความคิดเห็นพูดตรงกันว่า เมืองไทยอาจจะไม่สมบูรณ์แบบไปเสียทุกเรื่อง แต่มีบางสิ่งที่หาไม่ได้จากที่อื่น นั่นคือความยอมรับในจังหวะชีวิตของกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นคนดูหรือคนรอ ทุกคนต่างเข้าใจโดยไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย
Wow. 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 Wow, they are really fighting. Very cool. Woo. Woo. Bravo. Wow. Woo. Wow. Wow. Very cool, bravo. This Farang, he's cool. <laughs> Wow, amazing. This Farang knows how to fight. I was thinking that um, he's a beginner, but uh, he's doing this job. Very cool. He can fight back. Very impressive. Bravo, Farang. <laughs> I don't know his name, but he can uh, fight. Very cool. Bravo. Uh, thank you, Big Comment YouTube channel, for sharing this beautiful video with us. This is definitely very enjoyable. This is very enjoyable. I cried while uh, laughing. This is very funny <laughs> for me. The foreigners stood in con- confusion as the motorcycle taxi drivers all agreed to stop working. When they found out the reason, they smiled. No one would take them because the round has not ended yet. <laughs> This is so funny. Thank you, my friends. Let's give a like. Thank you for this beautiful suggestion. Thank you for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself, and let's see you in the next videos. Bye bye.